สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี พระปิดตานะครับที่หายากแล้วสร้างน้อยมา แนะนำนะครับแบ่งปันพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ปีสี่หนึ่ง นะครับ ออกวัดประดู่ฉิมพี องค์นี้จะเป็นองค์ที่สองนะครับ ในปีนี้นะพี่นะ นะครับ ถือว่าหายากเลยนะครับ เพราะว่าองค์แรกก็อย่างที่น้องเคยลงคลิปไปรอบก่อนนะครับ องค์นั้นจะเป็นองค์แรก เป็นรุ่นปลดหนี้นะครับ ฝังอัฐิของหลวงปู่โตนะครับ อัฐิก็คือก้อนอัฐิก้อนกระดูกของหลวงปู่โตเลย นะครับ แล้วจะสร้างแค่หลักร้อยองค์นะครับ หลักสิบหลักร้อยองค์เท่านั้นนะครับ เนื้อใบลานจะจะสร้างน้อยกว่าเนื้อเกสร นะครับ เนื้อใบลานจะจะสร้างกว่าน้อยกว่าเนื้อเกสรนะครับ แล้วฝังเป็นตะกรุดทองคำแท้ นะครับสองดอก อัฐิจะฝังอยู่บริเวณ นะครับ ช่วงตรงสะดือนะครับ ข้างๆเนาะ ช่วงพุงนะครับขององค์พระ นะครับ องค์นี้สภาพสวยเนี่ยพี่นะ พร้อมกล่องนะครับ อัฐิก็คือเป็นก้อนเลยนะครับ พิมพ์นี้นะครับ รุ่นนี้ด้านหลังจะมีแค่ยันเดียวนะครับ ก็คือหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับ จะไม่มียันดวงยันตรีหรือว่ายันอื่นๆนะ จะมีแค่ยันนะยันเดียวเลยนะครับสำหรับพิมพ์ปลดหนี้รุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์พระกันนะครับ พระได้สวยเดิมแล้วคือพร้อมกล่องนะพี่นะนะครับ พร้อมกล่องเดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ หายากกว่าเกสรนะพี่นะ ปกติเกสรก็หายากแล้วนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่สองนะครับสำหรับในปีนี้นะ ที่ผมได้มานะครับทำคลิปแล้วก็แบ่งปันผ่านมือผมนะครับ นิ้วเรียงสวยติดชัดเลยเห็นไหม นะครับ เรียงสวยติดชัดเลยนะครับ พระโดยรวมสภาพสมบูรณ์นะพี่นะนะครับ นะครับ หลังเห็นไหมมีแค่ยันนะนะครับ ยันนะมหาเศรษฐียันนะแบบนี้ยันเดียวเลยนะครับ มวลสารหลักๆที่ มีในรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีก็จะเป็นผงเถ้าอัฐิธาตุผงเถ้าอังคารธาตุนะครับ แล้วก็เส้นเกศาของหลวงปู่นะครับนะ ผงเถ้าอัฐิผงเถ้าอังคารธาตุแล้วก็มวลสารพระผงเก่าที่แตกหัก นะครับ แล้วก็จะมีมวลสารแบบ มวลสารพระผงเก่านะครับ ที่หลวงปู่โตท่านนะครับ อธิษฐานจิตเสกไว้นะครับ ก็จะนำมาเป็น มวลสารนะครับ หลักๆของพระรุ่นนี้เนาะนะครับ แล้วก็จะพิเศษขึ้นไปอีกก็จะมีอัฐิ นะครับ อัฐิก็คืออัฐิเป็นก้อนเลยกระดูกของหลวงปู่เลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็คืออัฐิของหลวงปู่แบบนี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็จะแบบพิเศษแล้วก็หายากไปเลยนะครับ แล้วก็บรรจุเป็นตะกรุดทองคำแท้ นะครับสองดอก เห็นไหม นะครับ อัฐิเห็นไหมเป็นก้อนเลย ด้านในอาจจะฝังแบบเป็นลูกใหญ่เลยนะพี่นะ เป็นก้อนใหญ่ๆเลย นะครับ นี่เห็นไหมนิ้ว นะครับ นิ้วเรียงสวย นะครับหายากมากพี่สำหรับเนื้อเนื้อนี้นะครับสำหรับเนื้อใบลาน เห็นไหม นะครับคราบเดิมๆนะพี่นะ นะครับคราบแป้งคราบอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมตามซอก อัฐิหลวงปู่นะครับเป็นก้อนเลย ประมาณนี้ นะครับ ตะกรุดเห็นไหมตะกรุดบนตะกรุดนะครับจะมีเป็นคราบคราบแป้งไข่ขาวๆผงขาวๆนะพาได้เดิมนะครับตามซอกยังมีเป็นคราบนะครับเป็นคราบแป้งอยู่เลย นะครับแล้วดูนิ้วพี่เรียงสวย นะครับขนาดขององค์พระไม่ได้ใหญ่นะเป็นขนาดกลางๆนะครับไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากหลังก็จะเป็นหลังยันนะ มหาเศรษฐีนะครับเห็นไหมตามซอกยันยังมีเป็นผงขาวๆอยู่เลย นะครับ นี่แล้วดูมวลสารพี่อย่างเยอะเห็นไหม เป็น ไม้มวลสารอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมเกิดจากการบดไม่ละเอียดนะเห็นไหม สวยนะครับสวยเลย นี่แล้วก็จะมีเป็นเม็ดสีขาวสีน้ำตาลนะครับ สีดำกระจายทั่วทั้งองค์นะ นะครับประมาณนี้ ลองดูแล้วกันสวยดีนะครับ แล้วไม่ค่อยพบเจอนะพี่นะในปีนี้องค์นี้จะเป็นองค์ที่สองเลยที่ที่ผ่านมือนะครับที่ผ่านมือ ก็เป็นช่วงจังหวะแล้วกันนะครับที่ที่ผมได้มาเนาะ ที่ที่ผ่านมือผมนะครับ ก็สำหรับ พิมพ์นี้นะครับปลดหนี้ใบลานพี่มีองค์เดียวได้มาองค์เดียว นะครับ หายากนะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะน้องแบ่งปันนะครับพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยพี่แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นพี่พร้อมกล่องแบบนี้เลย นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะพี่นะนะครับต้องบอกได้เลยว่าไม่มีใครมีพี่แล้วไม่เหมือนใครด้วยนะครับหายากสร้างน้อยนะครับสำหรับเนื้อใบลานพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้พิมพ์นี้มันไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆพี่ นะครับอัฐิหลวงปู่ตะกรุดทองคำเนื้อนิยมเป็นใบลานด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ